ครับ ที่ก็วัดนิคมคณารามเรือวัด ของบางครั้งนะครับมี วัดพระเดือนทิพย์นะครับมี ผู้บ้านนะครับก็ได้ทำกระจาดและก็ทำรับนะครับมาประกวดในวันนี้
ค่ะ
พี่น้องก็ตั้งใจมาทำบุญกันมากมายทีเดียว
ค่ะของชมรมผู้สูงอายุตำบลเจวดีก็มารวมกันนี้
ครับครับครับชมรมผู้สูงอายุด้วยนะครับวันนี้ได้มารวมกิจกรรมนะครับ เป็นอย่างจริงนะครับ
ค่ะ ได้
ส้มนินรองประธานผู้สูงอายุ วันนี้มาทำบุญรวมกันเดือนสิบ ประเพณีของการทำบุญของ ผาใต้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มของ
ผมผู้สูงอายุค่ะ
ของ ชมรม
ของชมรม
ผู้สูงอายุตำบลเชยบุรีนะคะซึ่งซึ่งจัดประจำทุกปี
ครับกาสวัสดีนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพบกันที่วัดนิคมคณารามนะครับการหรือว่าวัดคลองบางกลางนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับเป็นวันที่บุญใหญ่ของพี่น้องบ้านเรานะครับ พี่น้องบ้านเราจะมาช่วยกันสำหรับปีนี้นะครับสำหรับปีนี้ คณะกรรมการวัดและทางคณะเจ้าอาวาสนะครับก็ได้ มีประชุมรวมกันแล้วก็บอกว่าการจัดนับเพื่อให้เกิดกิจกรรมของชาวบ้านทางวัดก็ได้มีเงินรางวัลแล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีส่วนหนึ่ง มาช่วยใน ในกิจกรรมรับหรือว่ากิจกรรมจาดของหมู่บ้านแล้วก็จะมาเข้าในกระบวนแห่เมื่อสักสักครู่เราเราจะได้เห็นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาตั้งอยู่ที่วัดเขาเรียกว่า ปองลาชะลองเอ่อเมื่อพระชั้นชาวเลวนะครับกิจกรรมของเราก็ เอ่อจะมีการตั้งตาย่าย
อืม
ต้นต้นประมาณเถียงเกือบเถียงนะครับประมาณเกือบเถียงก็มีการตั้งตาย่ายโดยโดยทางพระก็จะได้สวด มันเป็นความเชื่อนะครับมันเป็นความเชื่อว่า เอ่อขนมที่นำมาเนี่ยจะนำเป็นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องนุ่งห่มอย่างเช่นว่ากันเป็นอาหาร เรือเป็นไรกะวาไปส่วนหนึ่งเป็น เอ่อเครื่องประดับ ขนมโจอูขนมอะไรพวกนี้นะครับเป็นเป็นอะไรนะ ก็เป็นเป็นเป็นกุศโลบายของ ของบรรพบุรุษที่จะนำพี่น้องเข้ามารวมกันในงานบุญนะครับก็ มันมันเป็นงานบุญใหญ่ของชาวภาคใต้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะค่ะอ่าเดี๋ยวทำทำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มือนึงนะคะผู้ใหญ่อาดิซอนศรีวิเศษนะคะก็แขกเขาตั้งมับนี่คือแบบอ่าใครมาช่วยทำมั่งทำ
อืมก็
รูปแบบไหนค่ะ
ก็ปกตินะครับเอ่อทางวัดเขาจะ อ่าให้ ดับมับไปทุกหมู่บ้านนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งปีนี้ก็แต่ละหมู่บ้านก็มีมับมั่งมีจาดมั่งนะครับแต่ระดับหมู่หนึ่งเราก็ได้รับมับกันแต่เมื่อวานนะครับก็มี
อ๋อ ค่ะ
ชาวบ้านพี่ๆน้องๆในหมู่บ้านนะครับเอามาช่วยกันดับแล้วก็เอาพวงล่า
เอาเป็น
มาเพื่อที่มาทำบุญเนี้ยมาทำดับมับเนี้ยนะครับมาด้วยครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ต้องมีการประกวดของมับแต่ละหมู่บ้านกันนะครับ
อ๋อมีประกวดมีไอ้นี่เงินรางวัลนี้เท่าเท่าได้คะ
เงินรางวัลนี้คือทางวัดทางวัดทางวัดเป็น
อ๋อทางวัดนะ
ครับ คณะกรรมการก็เป็นคณะกรรมการทางวัดนะครับตัดสิน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็ ห้าพันไหมแล้วเอาสามพัน
สามพันนะ
สามพันที่ร่องร่องพันนะครับ
โอเคค่ะ
วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหมู่บ้านนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในการดับมับมาประกวดกันวันนี้นะครับ ในช่วงของ โรงทานอาหารเลี้ยงนะครับวันนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากทุกหมู่บ้านนะครับในการทำขนมจีนมาเลี้ยงหมู่บ้านละสามสิบโลนะครับแล้วก็มีโรงทาน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะครับมามาช่วย ให้พี่น้องได้ได้กินกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการสุดท้ายนี้นะครับปกติงานนี้ก็เป็นงานประจำปีของภาคใต้เรานะครับมีกันทุกปีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอบตนะครับในเจ้าประมาณเรื่องสถานเตอุปกรณ์เต็นท์โต๊ะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทางหมู่บ้านเราเพียงแต่ว่าไป ทำกิจกรรม หรือว่าสืบสานประเพณีนี้นะครับมารวมกันในวัดในทุกหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
นะครับปีนี้ก็คงเป็นไปด้วยความเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวบ้านเราไว้ใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะมีรถ ตามหลังไปอีกคันนะครับ
ได้ได้ได้ อย่างกันผู้ชายผู้ชายก็
มารำขอเชิญร้อยช่างมารำกับพี่ รำวงสุราษฎร์ธานีคนดีอย่าหนีหน้าไป มาคณะดาว วันเกิดที่ไหนเมื่อไร จะรำสู้ใครมาเจ้าขวัญใจสุราษฎร์ธานี ชัยยาไม่เคยมารำทางทาง ยาเดิมเอวบางเขียนตารูปร่างเหมือนกับนางรำถ้าช้างก็มาลัน คนนี้ตั้งใจมารำถ้าชนะนางงามคำวันนี้มารำกับใคร
เดี๋ยวครับเราได้ดีนะข้างใน
ได้
สองปีแล้วนะ ที่พี่ไม่มาดำเนินมามันมาแต่งงานกับสาวดำเนิน
ท่านผู้ใหญ่ทุกที่มาแล้วท่านผู้ใหญ่เล็กก็มาแล้วครับพี่น้องครับผู้ใหญ่ซ้อนได้มาวันแล้วหลงตุ๊กก็มาแล้วครับ นายกโยงมาแล้วครับ ทุกคนมาแล้วครับเชิญครับเชิญครับ
ดับไปเลยดับไปเลย
วันนี้ก็โยกไปลาลาลา ทำงานกันมาแรมปีพวกเราลมป่า อารมณ์คำชมชายนั้น ขับหวานก็ยอมรูปหล่อดูเขาเอาการทำให้ฉันตกหลุมรักเสียจนหมดใจ ไหว้หลวงพ่อโต วัดสุนวัดหลักสี งานประจำปีผูกพันรักกันมันหมาย สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป สองปีแล้วนะ ที่พี่ไม่มาดำเนิน คิดถึงเหลือเกินผู้ชายรูปหล่อในฝัน หากพี่รักน้องอย่าปล่อยให้ต้องขึ้นพา รีบมามันมาแต่งงานกับ
ไม่ดุไม่ดิไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่
เหตุไหนไม่เห็น ลูกทุ่งบ้านเราฉลองกองยาวกันน่าดู เจ้าจองปอคู่แล้วน้องไปอยู่ในนา อย่าแอบเลยเธอจะให้ที่เกอหรือนงเยามาทนะแม่นาขา มาทนะแม่นาขา มารำกลองยาวกับพี่ยา
นะครับภายใต้ อ่าสนับสนุนของทางผู้ใหญ่ อดิศรศรีวิเศษนะครับและก็คณะสตรี ที่ ที่แม่ที่ Jongjit แล้วก็ตามปล่อยมือที่พระ